กรณีของ WHA Utilities and Power หรือว่า WHAUP ล่าสุดทางคุณสมเกียรติเมสันทสุวรรณ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ WHAUP ก็ได้ออกมาส่งสัญญาณถึงแนวโน้มผลการงานในปีนี้นะครับที่จะเติบโตได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ โดยในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานั้น มีการรับรู้รายได้แล้วก็ส่วนแบ่งกำไรปกติจำนวน 1,047 ล้านบาท โดยมีกำไรปกติอยู่ที่ 372 ล้านบาทขยายตัวขึ้นมา 29% และ 62% ตามลำดับเมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสหนึ่งของปี 2566 สำหรับภาพรวมในปีนี้ก็คาดการณ์นะครับหรือว่าวางเป้าหมายจะเติบโตได้ในตัวเลข 2 หลัก ซึ่งย้อนกลับไปปี 66 เนี่ยทั้งปีมีรายได้รวมนะครับ 2,801 ล้านบาท ขณะที่มีกำไรสุทธิ 1,631 ล้านบาท โดยรายได้ที่คาดว่าจะเติบโตขึ้นในปีนี้ มาจากทิศทางของกลุ่มธุรกิจนะครับ ด้านสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าธุรกิจไฟฟ้าด้วย ที่ก็คาดว่าจะเติบโตได้ดีขึ้น โดยตั้งเป้ายอดจำหน่ายและบริหารน้ำทั้งในและต่างประเทศนะครับ รวมกันจะอยู่ที่ 178 ล้านลูกบาศก์เมตร ขยายตัวราว 15% จากปีก่อนที่ทำได้ 155 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของธุรกิจไฟฟ้านะครับก็คาดว่าจะมีการเติบโตประมาณ 10% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ อยู่ที่ 858 เมกะวัตต์ด้วยกันนะครับก็จะมาอยู่ที่ระดับ 1,000 เมกะวัตต์ภายในสิ้นปีนี้นะครับโดยในส่วนของธุรกิจไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยก็ได้มีการลงนามสัญญาโครงการพลังงานแสงอาทิตย์นะครับประเภท private PPA ไปแล้ว 15 สัญญานะครับขนาดกำลังการผลิตรวมนะครับ59 เมกะวัตต์ด้วยกันก็ส่งผลให้ณไตรมาสแรกที่ผ่านมานะครับบริษัทมีการลงนามในโครงการ private PPA นะฮะสะสมอยู่ที่ 242 เมกะวัตต์ด้วยกันซึ่งก็จะจำนวนนี้ก็จะเป็นโครงการที่เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ไปแล้ว 125 เมกะวัตต์ด้วยกันนะครับ
ขณะเดียวกันโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในรูปแบบ Feed in Tariff นะครับที่บริษัทได้รับการคัดเลือกมาก็มีอยู่จำนวน 5 โครงการ คิดเป็นกำลังการผลิตไฟฟ้าตามสัดส่วนการถือหุ้นเนี่ย 125.4 เมกะวัตต์ ซึ่งปัจจุบันมีการลงนามในส่วนของ PPA กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย รวมถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเสร็จสิ้นไปแล้ว 4 โครงการ รวม 85 เมกะวัตต์ ส่วนอีก 1 โครงการขนาด 40 เมกะวัตต์นั้นคาดการณ์ว่าจะสามารถลงนามในสัญญาได้เสร็จสิ้นภายในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ก็ต้องบอก WHAUP เนี่ยเขาเริ่มมาจาก private PPA
ครับ
นะด้วยการเป็นบริษัทย่อยของ WHA ฉะนั้นเมื่อ WHA มีการขายที่หรือปล่อยเช่าที่ดิน แล้วก็มีเอกชนนะฮะเข้ามาลงทุนเพิ่มมากขึ้น ความต้องการใช้น้ำกับใช้ไฟฟ้ามันก็มีสูงขึ้นภายในนิคมอุตสาหกรรม WHAUP ก็มีหน้าที่นะฮะที่จะไปตอบโจทย์นะไปตอบรับกับ demand ตรงนี้อย่างไรก็ดีเนี่ยต้องบอกว่า WHA ด้วยความแข็งแกร่งที่มีเพิ่มมากขึ้นก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเข้าประมูล โรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะฮะที่ก็ได้มีการเปิดให้ประมูลไปประมาณสัก 5,000 เมกะวัตต์ซึ่ง
ครับ
ทาง WHAUP ก็ได้โครงการมาทั้งสิ้น 5 โครงการนะครับ 125.4 เมกะวัตต์ก็เซ็นสัญญาไปเกือบครบแล้วนะ
อืม
เหลือแค่โครงการสุดท้ายก็จะลงนามได้ภายในเดือนนี้ด้วย
ครับ
ขณะเดียวกัน ทาง WHAUP ก็ส่งสัญญาณนะครับว่าพร้อมที่จะเข้าร่วมการประมูลนะโครงการพลังงานหมุนเวียนเฟสที่ 2 ซึ่งก็จะมีการเปิดอีก 3,669 เมกะวัตต์นะครับ
ครับ
รวมถึงแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยในช่วงระหว่างปีนี้ไปถึงปี 2580 หรือที่เรียกกันว่า PDP 2024 นะฮะที่ก็จะมีการส่งเสริมพลังงานหมุนเวียนเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะในส่วนของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และแสงอาทิตย์พ่วงแบตรวมถึงจะมีการขยายกำลังการผลิตในแง่ของโรงไฟฟ้าพลังงานลมและโรงไฟฟ้าขยะด้วยเช่นกันซึ่งตรงนี้ WHAUP ส่งสัญญาณ
ครับ
ว่าเขาพร้อมนะ
อือฮึ
เจ้า 3,600 กว่าเนี่ยก็คือเป็นเฟสที่ 2 เฟสแรกคือ 5,000 นะแต่
เป็นแฟสที่2 5,000 เมกะวัตต์
3,600 กว่าตรงนี้ยังเคลื่อนไม่ได้
อ่า
เนื่องจากว่าจากเฟสแรกเนี่ยมันมีคดีความที่ฟ้องร้องกันอยู่
อ่าใช่
ในส่วนของโรงไฟฟ้าพลังงานลม
ครับ
นะฮะซึ่งขณะนี้เหลืออีกเพียง1คดี
หนึ่งคดีหนึ่งคดี
1คดีที่ก็น่าจะจบลงในอีกไม่ช้านี้ซึ่งถ้า
ครับ
อีก1คดีนี้จบลง
ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาหรือไม่ได้มีข้อบ่งชี้
อือฮึ ครับ
ว่าการประมูลนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืมครับ
นะ ในส่วนของเฟสที่2ตรงนี้ก็น่าจะเดินหน้าแบบไม่สะดุดติดขัด
อืมนะครับหรือว่าหากว่าพลังงานลมที่ว่านี้หนึ่งโครงการมันเลื่อนไปมากๆเห็นว่ากระทรวงพลังงานล่าสุดนะมีการส่งสัญญาณออกมาก่อนอันนี้ว่าอันเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เฟส2เนี่ยก็จะไม่เอาลมรวมไปด้วย เอาไฟฟ้าขยะกับโซลาร์ฟาร์มไปก่อนนะฮะไอ้ตรงนี้ก็เลยลมอาจจะค้างไว้ก่อนได้เพื่อให้โครงการมาเดินหน้าเดี๋ยวต้องดูความชัดเจนจากตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ดูราคาหุ้น WHAUP ในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าแกว่งตัวอยู่ในกรอบ ที่ค่อนข้างจะแคบนะครับอย่างไรก็ตามดู Dividend Yield ในปัจจุบันนี้สูงถึง 6.16%
อืม
เอาละฮะส่วนหนึ่งภาพใหญ่อาจจะเป็นการที่ราคาหุ้นนั้นมีการปรับย่อตัวลงมานะฮะแต่ก็ดูแล้วความสามารถในการทำกำไรความสามารถในการจ่ายเงินปันผลนะฮะก็สามารถดำเนินการได้อย่างสม่ำเสมอก็ตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นการบริหารความเสี่ยงให้กับผู้ลงทุนไปในตัวนะครับแล้วก็รอจังหวะที่ตลาดนั้นมีบรรยากาศที่ดีขึ้นก็น่าจะเป็นปัจจัยนะครับที่ทำให้ราคาหุ้นของ
ครับ
WHAUP นั้นขานรับในเชิงบวกเนื่องจากว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันมีการขยายตัวนะแล้วก็รอเซนติเมนต์เชิงบวกของตลาดเข้ามาช่วยหนุนนำราคาหุ้นให้มีการขยับเขยื้อนไปได้ในช่วงต่อจากนี้นะครับ
ครับ